เวลาเดินเข้าครัวของเชฟมืออาชีพ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมกระทะถึงมีหลายใบ ทั้งใบเล็ก ใบใหญ่ แบน ลึก จริง ๆ แล้วกระทะเป็นอาวุธลับของเชฟที่ออกแบบมาให้เหมาะกับเมนูแต่ละประเภทค่ะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนไปรู้จักกับประเภทของกระทะที่นิยมใช้ในครัวมืออาชีพ พร้อมเคล็ดลับการเลือกให้เหมาะกับการใช้งาน
กระทะสแตนเลส กระทะชนิดนี้ไม่มีการเคลือบผิว เหมาะกับอาหารประเภทผัก เพราะกระทะประเภทนี้ไม่ทำปฏิกิริยากับกรด เช่นน้ำมะนาว ไวน์ เหมาะสำหรับเมนูที่ต้องการรสเข้มข้น เช่นซอส
กระทะ non-stick กระทะชนิดนี้เหมาะสำหรับเมนูที่ต้องการความลื่น เช่นไข่ดาว ปลาทอด หรืออาหารสุขภาพที่ใช้น้ำมันน้อย แต่อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะจะทำให้สารเคลือบเสื่อมไว
กระทะเหล็กหล่อ หรือกระทะกริล กระทะนี้ให้ความร้อนคงที่ เหมาะกับเมนูที่ต้องการความร้อนสูง กับอาหารประเภทย่าง เช่นสเต็ก ยิ่งใช้นานยิ่งลื่นค่ะ กระทะอลูมิเนียม ร้อนเร็ว ใช้งานคล่อง เหมาะสำหรับครัวที่ต้องการความเร็ว เช่นช่วงเวลาออเดอร์แน่นๆ กระทะเหล็ก Wok กระทะแบบนี้คือหัวใจของเมนูจีนที่ต้องการกลิ่นไหม้ของกระทะ ทนไฟแรงได้ดี และอาหารประเภททอดที่ใช้น้ำมันเยอะๆ แต่ต้องดูแลเรื่องสนิมด้วยนะคะ
กระทะแต่ละประเภทมีจุดเด่นแตกต่างกัน การเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งาน จะช่วยทำอาหารได้รวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ หากคุณกำลังมองหากระทะพลอยขอแนะนำแบรนด์ Pujadas จากประเทศสเปนค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง รุ่นเคลือบไม่ติดกระทะ non-stick สำหรับผู้รักสุขภาพ รุ่นรองรับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า induction มีให้เลือกหลากหลาย
รุ่นเฉพาะเมนู เช่น Sauté Pan Frit Pan Wok และ Paella Pan
รุ่นที่แยกสีตามประเภทอาหารตามแนวทาง เอช เอ ซี ซี พี เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการปนเปื้อน
รุ่นสแตนเลสใช้ผัดไฟแรงได้ดี และทำซอสหรือเคี่ยวซุป กระทะนี้เอาอยู่ รุ่นอลูมิเนียมเหมาะกับเมนูที่ต้องการความเร็ว เพราะกระจายความร้อนได้ไวสุดๆ
วัสดุที่ใช้ เช่นอลูมิเนียมอลลอยคุณภาพสูง ฐานสแตนเลสรองรับ induction และผิวเคลือบปลอดสาร พี เอฟ โอ เอ ที่ใช้งานได้ทนทานและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ อยากให้ครัวของคุณทำงานได้ราบรื่น กระทะดีๆเริ่มต้นได้ที่นี่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ หรือเข้ามาที่โชว์รูม Sevenfive ได้เลยนะคะ เราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น แล้วพบกันนะคะ